ครับผมสวัสดี เอฟ ซี และผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับผมอ่าและก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ผู้ติดตามใหม่ด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นเมนูอร่อยนะครับ อร่อยดีมีประโยชน์อีกหนึ่งเมนูนะครับ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพด้วยนะครับผมชื่อเมนูว่าไก่นุ่มผัดน้ำจิ้มสุกี้นะครับผมอ่านี่คือขั้นตอนการทำที่ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับนี่ครับหน้าตาน่าทานไหมครับอ่าเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการทำนะครับ เมนูเพื่อสุขภาพขายดีมากเลยนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ วัตถุดิบก็จะเป็นอกไก่นะครับ ผมเลือกอกไก่สวยๆนะครับ จะเอาติดหนังหรือไม่ติดหนังก็แล้วแต่นะครับ เลือกเอามานะครับหนึ่งชิ้นนะครับอ่า แล้วก็มีไข่ไก่นะครับ ผม ใช้ไข่ไก่หนึ่งฟองหรือสองฟองก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็มีต้นหอมกระเทียมกลีบนะครับ อ่าวัตถุดิบก็ไม่มีอะไรมากมายแล้วนะครับ มีแค่นี้เองนะครับผมส่วนเครื่องปรุงก็จะมีนี่ครับ น้ำจิ้มสุกี้นะครับ เลือกยี่ห้อที่ท่านชอบนะครับ แล้วก็ผงปรุงรสอ่าแล้วก็น้ำ อ่าซอสปรุงรสซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยพริกไทยป่น แล้วก็งาขาวนะครับ อ่าแล้วก็น้ำมันพืชนะครับผม อ่าไม่ใส่น้ำปลานะครับ ไม่ใส่น้ำปลานะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการทำนะครับ อ่าล้างไก่ให้สะอาดนะครับ ขยำด้วยเกลือให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาหั่นเป็นสี่เหลี่ยมชิ้นลูกลูกเต๋านะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำมันเป็นนิดนึงครับผม แล้วก็ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยเป็นนิดนะครับ หมักไว้ประมาณสักสิบถึงยี่สิบนาทีนะครับผมอ่าแล้วก็ซอยต้นหอม ซอยพริกแดงพริกสวนไว้นะครับ แล้วก็สับกระเทียมไว้นะครับ ใส่ใส่กระเทียมเยอะๆยิ่งอร่อยเลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบกระเทียมก็ใส่น้อยนะครับผม อ่านี่ครับก็จะไม่มีอะไรมากแล้วก็มีกะหล่ำปีนะครับ หรือว่าผักกาดขาวก็ได้นะครับ ตามชอบนะครับ หรือจะเอาผักชนิดใดมาเคียงข้างด้วยก็ได้นะครับผม นี่ครับหมักเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณสักสิบถึงยี่สิบนาทีสำหรับไก่นี่เขาก็เป็นเอ่อมีโปรตีนนะครับ แล้วก็ดีต่อสุขภาพนะครับ ทานแล้วก็ไม่อ้วนด้วยนะครับผม สำหรับท่านที่รักสุขภาพนะครับ ส่วนมากจะนิยมทานอกไก่กันนะครับ อ่านี่ครับวิธีการ ทำวิธีการเตรียมนะครับ ก่อนที่จะทำนะครับเพื่อนๆครับ อ่าขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็ลวกกระหล่ำนะครับลวกลวกผักไว้นะครับอ่าพอผักเริ่มนิ่มก็เอามาใส่จานไว้นะครับนี่ครับอ่าเตรียมพร้อมนะครับเรียกว่าลองลองจานไว้นะครับสำหรับเวลาเราผัดเสร็จเราจะมาใส่บนจานนี้นะครับ และขั้นตอนต่อมาก็เป็นการ คั่วงาขาวนะครับอ่านี่ครับค่อยๆคั่วด้วยไฟอ่อนนะครับ ให้เขาหอมเหลืองนะครับ อ่าใช้ไฟอ่อนนะครับ คั่วบนกระทะนี้นะครับผม อ่าขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ เจียวกระเทียมให้เหลืองนะครับอ่านี่ครับใส่น้ำมันไปนิดเดียวพอนะครับผม อ่าเป็นเมนูที่ง่ายนะครับไม่มี เอ่อวัตถุดิบอะไรที่เยอะแยะนะครับผม ราคาประหยัดด้วยนะครับเพื่อนๆครับ อ่าพอกระเทียมเริ่มเหลืองนะครับเราก็ใส่ อกไก่ลงไปเลยนะครับ อ่านี่ผมก็เลือกเป็นติดหนังมาด้วยนะครับ เราจะผัดไก่ให้เขาใกล้จะสุกนะครับเราถึงจะใส่เครื่องปรุงนะครับเพื่อนๆครับ อ่าเราค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะครับผม ก็จะมีมันของไก่ออกมาด้วยนะครับ เราไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะครับ อืมหอมเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับไก่หั่นชิ้นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆ อ่าจากนั้นก็ใส่ผงปรุงรสลงไปนะครับ น้ำตาลทรายนิดนึงนะครับ เราจะไม่ ปรุงอะไรที่มันเยอะเกินไปนะครับเพราะว่า น้ำจิ้มสุกี้เขาจะมีรสชาติของเขาอยู่แล้วนะครับ เราต้องคอยชิมรสชาติก่อนนะครับที่จะปรุงอะไรเพิ่มเติมลงไปนะครับ อ่าจากนี้ก็ใส่น้ำจิ้มสุกี้ลงไปเลยนะครับเลือกน้ำจิ้มสุกี้ยี่ห้อที่เพื่อนๆชอบนะครับผม ผมก็ใช้ยี่ห้อพันท้ายนะครับผม อ่านี่ครับ เราจะทานแบบสไตล์ฉ่ำๆนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับฉ่ำเลยนะครับผม เราจะผัดไปเรื่อยๆนะครับให้น้ำจิ้มสุกี้เข้าไปในเนื้อไก่นะครับ ผัดไก่ให้สุกด้วยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ อยู่ในกระทะค่อนข้างนานหน่อยนะครับ ใช้ไฟปานกลางนะครับเพื่อนๆ อ่าแล้วก็ชิมรสชาตินะครับ ขาดความเค็มหน่อยแล้วก็ใส่น้ำมันหอยลงไปนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวหน่อยนะครับ อ่ารสชาติก็ตามใจเพื่อนๆเลยนะครับชอบรสชาติไหนขาดเหลืออะไรก็เติม รสชาติลงไปนะครับเติมเครื่องปรุงลงไปนะครับ นี่ครับน่าทานเลยครับผม เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะใส่อะไรเดี๋ยวเพื่อนๆคอยดูนะครับ ลองเอาไปทำขายก็ได้นะครับอ่าทำทานในครอบครัวก็ดีนะครับอร่อยนะครับทานกับข้าวสวยร้อนๆก็ได้นะครับผมหรือจะทานกับผักก็ได้นะครับผักต้มนะครับอร่อยนะครับ ต้อมการันตีเลยนะครับผม อ่าจากนี้ก็ใส่ไข่ลงไปนะครับ จะใช้ใส่ไข่หนึ่งฟองสองฟองแล้วแต่เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวสักครู่ค่อยค่อยผัดนะครับผม อ่านี่ครับค่อยๆผัดนะครับ น่าทานจริงๆเลยครับสไตล์ฉ่ำๆเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะดูลักษณะคล้ายๆกับไก่ผัดผงกะหรี่เลยนะครับเพื่อนแต่เพียงแต่เราไม่ได้ใส่หอมนะครับไม่ได้ใส่หอมใหญ่นะครับผม อ่านะครับ แล้วก็ตามด้วยโรยพริกไทยเป็นนิดนึงครับ ถ้ามีเด็กๆก็ไม่ต้องทำเผ็ดนะครับ ถ้ามีเด็กเล็กๆก็ไม่ต้องใส่พริกไทยไม่ต้องทำรสจัดมากนะครับถ้าเป็นเด็กโตก็ใส่ได้นะครับผม นี่ครับคล้ายๆคล้ายๆกับเอ่อผัดผงกะหรี่เลยนะครับเพื่อนๆครับง่ายนะครับผม ไก่ผัดผงกะหรี่นะครับ อ่าแล้วก็โรยด้วยต้นหอมซอยนะครับ ถ้าจะไม่ใส่ผักก็ได้นะครับเพื่อนๆอ่าแล้วก็โรยด้วยพริกซอยนะครับเพิ่มความเผ็ดนะครับพริกซอยก็จะมีเอ่อพริกแดงและก็พริกขี้หนูสวนนะครับ อ่าเพิ่มความเผ็ดหน่อยนะครับ จะได้ไม่เลี่ยนด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็โรยต้นหอมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะตักขึ้นนะครับเพื่อนๆเป็นการโรยสองรอบนะครับทั้งต้นต้นหอมและก็พริกนะครับผมแล้วก็ตามด้วยงานะครับงาขาวนะครับผมโรยงาขาว อ่าแล้วก็ผัดคลุกเคล้าอีกสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็ตักขึ้นได้เลยนะครับเป็นอันว่าเสร็จนะครับผม อ่าเมนูไก่นุ่มผัดน้ำจิ้มสุกี้นะครับผมเมนูที่หาทานยากนะครับทำง่ายด้วยนะครับผม อ่านี่ครับตักราดบน ผักที่เราต้มไว้นะครับ อ่าทานคู่กับผักอร่อยนะครับเพื่อนๆครับผักก็เลือกเอาที่เราชอบนะอ่าเพื่อนๆชอบผักชนิดใดก็เอามาต้มนะครับอ่าแล้วก็ทำตามขั้นตอนนี้เลยนะครับ อ่านี่ครับ เมนูอร่อยเมนูสไตล์ฉ่ำๆนะครับแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับลองไปทำทานดูนะครับรับรองสมาชิกในบ้านจะติดใจเลยนะครับผม อ่านะครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่านะครับดีต่อใจดีต่อสุขภาพนะครับงาขาวก็มีโปรตีนสร้างอนุมูลอิสระด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจแอตต้อม Channel ด้วยนะครับผมเรื่องกินไว้ใจเรานะครับผมอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ